สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นจะแนะนำช่องก่อนนะคะ ช่อง Kaiii 888 นี้จะมาวิเคราะห์เลขเด่น เลขเด็ด แนะแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูผลงานย้อนหลังที่ผ่านมาของ Kaiii 888 กันก่อนนะคะ ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2564 สำหรับแนวทาง 2 ตัวบน เลขเด่นที่น่าสนใจคือ 74 75 76 84 85 86 94 95 96 ผลสลากกินแบ่งรางวัลที่ 1 ออก 114475 เลข 2 ตัวบนที่แนะนำเข้า 75 ตรงๆ นะคะ สำหรับงวดนี้ถือว่าผ่านฉลุยนะคะ ค่ะ มาดูงวดต่อไปนะคะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2564 2 ตัวบนเลขเด่นที่แนะนำคือ 50 51 52 53 60 61 62 63 70 71 72 73 80 81 82 83 งวดนี้เลขเด่นจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ก็เข้านะคะ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 ออก 070935 เลขเด่นเรา 53 เข้าตัวกลับนะคะ สำหรับงวดนี้ก็ถือว่าผ่านอีกนะคะ ต่อมามาดูงวดที่จะถึงนี้นะคะ วันที่ 1 ตุลาคม 2564 เลข 2 ตัวบนที่แนะนำแนวทางก็คือนะคะ 04 05 06 14 15 16 94 95 96 ท่านผู้ชมอย่าลืมกลับตัวเลขด้วยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง Kaiii 88 ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ